นี่แหละครับเห็ดพี่น้องที่ผมปลูกไปเดือนหนึ่งนี่กำลังออกเลยฮะ ให้เบิ่งให้ชมนี่ ปลูกไปเดือนหนึ่งเนี่ย ที่ผมลงคลิปไปคลิปที่แล้วอ่ะ นี่ก็กำลังออกเลยนี่ใกล้จะได้รับผลแล้วอีก อาจจะบางอันก็เก็บกินได้แล้วนี่ นะ กำลังออกเลยครับคุณนะโอ้ ครับ กำลังออก ออกหลายแล้วเนี่ยโอ้ กำลังออกเลย งามอยู่ ปลูกมาได้เดือนหนึงเนี่ยรับได้รับผลแล้วครับนี่ไม่ได้ปลูกขายเลยเด้อปลูกไปกินนะครับ ลงไปนี่ประมาณได้ สามสี่สี่ร้อยก้อนครับนี่พี่น้อง ลงไป ออกงามเลย เดี๋ยวครับ ตั้งใจ ต้นออกออกเลย โอ้ยนี่ออกกำลังงามเลยคุณ ปลูกไว้ปลูกไว้กินซื้อเด้อบ่ได้ไว้ขายเลยครับเนี่ยท่านนี่ ครับ เบิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็กำลังออก ปลูกบ่หลายหรอกครับปลูกไว้กินปลูกประมาณสามสี่ร้อยก้อนนี่แหละให้ชม กำลังออก นี่กำลังเริ่มได้เก็บแล้วนี่นี่พอดีเก็บเลยครับท่านนี่นี่ ครับ พอดีละ สงกรานต์นี่ก็ได้เก็บกินละ ออกเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มจะเก็บกินแล้วครับโอ้ กำลังออก